งโลกาสาติ เราลูกหลานคณะลูกพ่อพรหมพ่อสานุศิษย์พ่อปู่ฤาษีสมิงไพรบ้านสันติแก้ทุกสามสองผู้ร่วมบุญทุกคนและผู้เจริญพรหมวิหารสีทุกท่าน ขอน้อมถวายพระห่มพระธาตุ ถวายเป็นพระถวายพระห่มพระธาตุ แด่ พระธาตุเจดีย์แช่พระธาตุแช่แห้ง พระพุทธองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งปวงมหาเทพมหาเทวีองค์เทพทุกท่านพระโพธิสัตว์ทุกองค์เทวดาทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์บัดนี้ลูกขอรำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงมีโพธิปัญญาตรัสรู้ธรรมเข้าใจเข้าถึงรู้ซึ้งประจักษ์แจ้งอย่างถ่องแท้ในธรรมทรงเป็นสัพพัญญูรู้เหตุที่เป็นมารู้เหตุที่เป็นอยู่รู้เหตุที่จะเป็นไปของสัตว์โลกทุกชั้นภูมิทรงมีพระมหาปณิธานสัมมาสัมโพธิญาณจิตจาคะเสียสละความสุขส่วนพระองค์ยังประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงทรงเป็นบรมครูเป็นมหาครุเป็นศาสดาเป็นแบบอย่างเป็นอุทาหรณ์รับวิบากเพื่อที่จะเรียนรู้สั่งสมบารมีภควาสรุปเป็นหลักการหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสั่งสอนต่างๆแสดงกรรมเพื่อเจริญธรรมเพื่อโปรดสัตว์ทั้งสามโลกโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาลเพื่อให้เข้าใจชีวิตใช้ชีวิตอย่างเข้าใจอยู่ให้รอดอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ดีนำชีวิตไปสู่สันติสุขรู้จักบริหารกรรมอย่างถูกต้องในธรรมสิ่งใดผิดรู้จักแก้สิ่งใดถูกทำเพิ่มเติมสิ่งที่เราทำผิดกับใครต้องสำนึกผิดยอมรับผิดขอขมาและจะไม่ทำผิดนั้นซ้ำอีกและจะหมั่นสร้างบุญกุศลส่งไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินทำผิดกับเขาอริยสัจสี่เป็นโอสถทิพย์แก้ทุกข์ได้รู้เหตุยอมรับในเหตุแก้ไขเหตุเหตุเปลี่ยนผลจึงเปลี่ยนตามเหตุเช่นใดย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้นๆบัดนี้เราลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามพระพุทธองค์ยึดถือพระพุทธองค์เป็นแบบอย่างเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธองค์และเจริญพรหมวิหารสี่ของพระพรหมธาดาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจะประพฤติปฏิบัติตนด้วยฐานจิตอกเขาอกเราเอื้อเกื้อกันให้อภัยไม่ถือสาด้วยจิตหัวใจห้ากตัญญูศรัทธาเชื่อมั่นหนักแน่นมั่นคงปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันไปมิได้ขาดอย่างจริงจังจริงใจเด็ดขาดเราลูกหลานจะไม่เบื่อหน่ายต่อการสร้างเหตุดีจะมีปิติในการบำเพ็ญมากขึ้นจะศรัทธามั่นคงมั่นใจในเหตุดีที่เราได้กระทำไม่หวั่นไหวไปตามภาวะการแห่งธรรมสร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอนเราทำดีอย่างจริงใจฟ้าดินย่อมรับรู้ถึงแม้เราไม่ได้ขอฟ้าดินก็ยังต้องช่วยนี่คือปรมัตถสัจธรรม บัดนี้ขออัญเชิญบารมีพระแม่ธรณีโปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการทำบุญสร้างกุศล และส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอเจ้ากรรมนายเวรโปรดเมตตามารับกุศล โปรดเมตตาอินดู เห็นอกเห็นใจอภัยให้กัน รับการสำนึกผิด รับการขอขมา รับการอโหสิกรรม แก่เราลูกหลาน บัดนี้ด้วยบารมีพุทธปัญญาพุทธองค์ ขจัดทุกภัยบำรุงสันติสุข โปรดบริหารจัดการแก้ไขวิบากกรรม ขอให้ทุกฝ่ายรับการขมา และเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนำไปสู่สันติสุข สัพเพสัตตาขอให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงทุกๆฝ่ายทุกๆภูมิ จงหมั่นสร้างบุญกุศล มีจิตมุทิตาต่อกัน เอื้อเกื้อกันสามัคคีกันเคารพซึ่งกันและกัน รับอานิสงส์ร่วมกันนำไปสู่สันติสุข สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทินสาธุ